คุณฟ้า พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารสนามกอล์ฟในเครือกัซซันแอนด์รีสอร์ท ช่วงเช้ารับบุญร่วมกัน เช้ากฐินวัดกู่ป่า ลานบ่ายแก่จิบกาแฟ แล้วมาบรรยากาศสวยๆ หญ้าเขียวๆ น้ำใสๆ เขาสวยๆ ท้องฟ้าสดใส อากาศเย็นๆ เพลงแจ๊สเบาๆ ที่เทอเรซคลับเฮ้าส์กัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท
ดีค่ะ สบายสบายสไตล์ฟ้ากัซซันบ่ายวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลานะคะ ตอนนี้ก็ 16.30 น.ละ ก็ 16.30 น.อาทิตย์ 31 ตุลา ก็วันนี้ก็อยู่ที่คลับเฮาส์กัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทค่ะ อากาศเปิดนะคะ ท้องฟ้าสวยมาก หญ้าเขียวๆ แฟร์เวย์เขียวๆ กรีนสวยๆ ท้องฟ้าเมฆก็สวยนะคะ ภูเขาสวยงามมากเลยค่ะ ทะเลสาบน่ามีต้นไม้นะคะ นี่ต้นไม้สะท้อนเงาในน้ำเลยค่ะ เขาล้อมรอบเลย ป่าสักสวยงามค่ะนะคะ ทุกอย่างสวยงามหมดนะคะ วันนี้มีเพื่อนๆมาเยี่ยมนะคะ มีคุณจีต่อ823มา มีคุณแหววใช่ไหมคะ
And I'll be over you.
แล้วก็วันนี้ก็ดีใจสุดๆนะคะ ก็ 16.30 น.ละก็โหวตประธานรุ่นนะคะ อันที่หนึ่งก็คือปิดโหวตประธานรุ่นละจาก 29 ถึง 31 ก็คุณฟ้ากับวรงค์ก็ขอสนับสนุนคุณตาเป็นประธานรุ่นนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ตาน่าจะได้เป็นประธานรุ่นละ เพราะวันนี้ปิดโหวตแล้วค่ะ ก็ 300 กว่าคนนะคะ ก็ดีใจค่ะ อันที่หนึ่งและอันที่สองก็วันนี้วันเกิดวรงค์นะคะ ทางคุณฟ้าคุณประวิทย์แล้วก็พนักงานทุกคนและเพื่อนเพื่อนเพื่อนจีนะคะผอชนประธานเดิมนะคะ ก็ขอวันนี้ไปทอดกฐินมาทำบุญใหญ่มาค่ะ ที่วัดกุบาลานข้างสนามเรกาซี่ ขออนุโมทนาทุกบุญทุกทานให้วรงค์และครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนานะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็ขออวยพรนะคะอันนี้มีเรื่องเนี่ยนะคะ ดีใจนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยรับรองตานะคะ แล้วก็กฐินเสาร์ 13 พฤศจิกายนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเตรียมอุดมมานะคะ ก็จะดูแลเต็มที่ไม่ได้สนใจว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ อยากมาร่วมบุญกันเป็นวัดที่เราสร้างมา 14 ปีค่ะ วัดเล็ก ๆนะคะกลางคืนก็จะจัดงานบนนี้นะคะ พักฟรีตีกอล์ฟฟรี 5 มื้อค่ะ ขอไปร่วมบุญแล้วก็มีเพื่อนมาจอยกันแก่ละต้องการแค่เนี้ยมาสนุกสนานแล้วก็หลังกฐินวันที่ 13 ตอนเย็นก็จะจัดหนูเข้ามาใกล้ได้ค่ะ จะลอยทะเลสาบใหญ่หนูเดินได้ค่ะเวลาหนู จะจัดลอยกระทงที่ทะเลสาบใหญ่ให้เพื่อนๆนะคะนี่สวยงามมากค่ะ นะคะ ก็จะมีดนตรี จะมีแจ๊สมีดนตรีบนคลับเฮาส์นะคะ คืนวันที่ 13 หลังกฐินนะคะ มาฉลองกฐินกันแล้วก็ ดูทางนี้ นะคะ แล้วก็ร้านพี่ชายมีแจ๊สมีดนตรีทางนี้แล้วก็จะ เราก็จะทำไอ้จุดพลุ เอ้ยไม่จุดพลุปลายสนามนะคะ ดูดาวกันคืนแล้วก็จะมีลอยกระทงที่ทะเลสาบใหญ่นี่ค่ะเสาร์13 พฤศจิกายนนะคะเรียนเชิญเพื่อนเตรียมอุดม 38 ทุกคนนะคะค่ะสาธุอนุโมทนาบุญสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ